สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับ 10 บนนะครับเป็นสูตรที่9นะครับเป็นสูตรเลขดับนะ สูตรที่9นะครับหน่วยบนนะครับบวกหน่วยบนนะครับบวก1คงที่นะครับใช้หน่วยบนนี่แหละบวกกันนะครับหน่วยบนหน่วยบนบวก1คงที่นะครับ10 งวดย้อนหลังนะครับแนวทางนะครับ10 งวดย้อนหลังเริ่มตั้งแต่วันที่1 เมษายนนะครับผมนะ2 2เป็น4บวก1เป็น5ได้5เป็นเลขดับบวก2 7 0หลัก10เป็นเลข7เลขดับเป็นเลข5นะครับผม5ดับ5ไม่มานะครับ วันที่16 เมษายน00บวก1นะครับ เป็น1นะครับผมได้1เป็นเลขดับบวก7 8 7หลัก10เป็นเลข8เลขดับเป็นเลข1 1ดับ1ไม่มานะครับ2 พฤษภานะครับ7 7 14นะครับ4บวก1เป็น5ได้5เป็นเลขดับบวก2 7 2หลัก10นะครับผมเป็นเลข7เลขดับเป็นเลข2 2เลขดับเป็นเลข5 5ดับ5ไม่มานะครับ วันที่16พฤษภานะครับผม2 2เป็น4บวก1เป็น5ได้5เป็นเลขดับบวก5 7 9นะครับผมหลัก10เป็นเลข7เลขดับเป็นเลข5นะครับ5ดับ5ไม่มานะครับ วันที่1มิถุนา9นะครับ9บวก1เป็น10บวก9 19นะครับผมได้9เป็นเลขดับบวก9 7 2หลัก10เป็นเลข7เลขดับเป็นเลข9นะครับผม9ดับ9ไม่มา16มิถุนา2 2เป็น4บวก1เท่ากับ5นะครับผมได้5เป็นเลขดับออก8 6 1นะครับผมหลัก10เป็นเลข6เลขดับเป็นเลข5นะครับ5ดับ5ไม่มาแล้วก็วันที่1กรกฎาคม3นะครับก็1บวก1บวก1นะครับเป็น3นะครับได้3เป็นเลขดับบวก5 1 7หลัก10เป็นเลข1เลขดับเป็นเลข3นะครับ3ดับ3ไม่มา16กรกฎาคม7 7 14นะครับบวก1 15ได้5เป็นเลขดับบวก7 2 5หลัก10เป็นเลข2เลขดับเป็นเลข5 5ดับ5ไม่มานะครับ1สิงหา5 5เป็น10นะครับบวก1 11ได้1เป็นเลขดับบวก2 6 1หลัก10เป็นเลข6เลขดับเป็นเลข1นะครับ1ดับ1ไม่มานะครับ16สิงหา1บวก1บวก1เท่ากับ3นะครับได้3เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ